กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียรบุญตันสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ฉบับนี้ เป็นอีกหนึ่งกฎหมายปฏิรูป ที่โดย จิตวิญญาณของตัวร่างเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียน ท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาล ก็คือว่าการส่งเสริมการเรียนรู้ เท่าที่เป็นอยู่ในประเทศไทยเรานั้นเนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะแสดงศักยภาพ หรือฤทธิเดชอย่างแท้จริงออกมา แม้ว่า หน่วยงานของรัฐที่ทำหน้าที่เหล่านี้เนี่ยที่หลายท่าน อาจจะพูดถึงกศน.ก็ดี หรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยเปิด ต่างๆที่เคยทำหน้าที่นี้มาโดยตลอด แม้ว่าหน่วยงานเหล่านี้จะทุ่มเทสรรพกำลังขนาดไหนก็ตาม เหตุเพราะว่า หลักการพื้นฐานในการส่งเสริมการเรียนรู้ที่เรามีอยู่เนี่ย มันยังไม่ได้อธิบายเป้าหมายสูงสุดก็คือการพัฒนาไปด้วยกัน หรือหลักการ inclusive development ถ้าในวงการการศึกษาก็คือ inclusive education ก็คือการศึกษาแบบเรียนรวมหรือการศึกษาเพื่อคนทั้งมวลนั่นเอง แต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยวิธีการ เข้าถึงการศึกษาบ้านเรานั้นเป็นหลักการมือใครยาวสาวได้สาวเอา คัดกรองเอาแต่คนรวย คนเก่งคนมั่งมี ใครที่ตามไม่ทันเป็นคนหลงทาง หลักการนี้จึงเป็นตัวบั่นทอนประสิทธิภาพการศึกษาของเรามาโดยตลอด กระผมใคร่ขอเรียนว่า แม้กระทั่ง การบรรจุเรื่องเทคโนโลยีการศึกษาก็ดี เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือที่เรา นิยมเรียกกันตามแฟชั่น แบบไทยๆเราว่าเทคโนโลยีดิจิทัลก็ดี เราชอบใช้คำว่า เอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการศึกษา ทำไมไม่ใช้เทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีทำนั่นทำนี่สิ แต่เรากลับไม่ให้ความสำคัญว่าเราจะ พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาใช้ประโยชน์อย่างไร ผลก็คือว่า มุ่งไปที่การจัดซื้อจัดจ้าง มุ่งไปที่การ เอาสิ่งที่คนอื่นพัฒนาแล้วมาใช้ เพิ่มความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการเรียนรู้และการศึกษา เพราะเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะพัฒนาขึ้นในประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทย เพราะฉะนั้นก็จะมีช่องว่างระหว่างคนที่ใช้ภาษาไทยในการเรียนรู้ หรือใช้ภาษาถิ่นในการเรียนรู้ หรือใช้ภาษาของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในการเรียนรู้ ก็จะไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีที่พัฒนาโดย โลกตะวันตก เพราะฉะนั้นกระทรวงศึกษาธิการเองควรจะต้องคำนึงถึงการเข้าถึง และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้โดยสะดวกทั่วหน้า นั่นจึงจะเป็นการปฏิรูปการศึกษา จึงจะเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างแท้จริง และเป็นบันไดก้าวแรกไปสู่ประชาธิปไตยเพื่อคนทั้งมวลอย่างแท้จริง ผมขออนุญาตหยิบยก ว่าแม้กระทั่ง e-learning platform ของกระทรวงศึกษาในปัจจุบันก็ละเสียซึ่งปรัชญานี้ครับท่านประธาน เพราะไม่ได้เอาหลักการการเข้าถึงโดยสะดวกทั่วหน้ามาใช้ ผมไม่แน่ใจว่าคนในกระทรวงศึกษาธิการรู้จัก แพลตฟอร์มที่เป็นมาตรฐานเปิดในระดับสากลที่เขาเรียกว่า อี พับ หรือ e-publication หรือ e-publishing กันหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วจะใช้มาตรฐานปิด ครูบาอาจารย์จนถึงปัจจุบันนี้เวลาผลิตตำราก็ดี เวลาจะทำชีตแจกก็ดี เวลาจะทำเอกสารการเรียนการสอน ก็มักจะแช่แข็งเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ให้เป็น พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ มันเอกสารตาย มันเป็นเอกสารไม่มีชีวิต มันปฏิเสธการเรียนรู้ของคนจำนวนมากที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการอ่าน นอกจากนี้หลายท่านเข้าใจผิดคิดว่า เวลาใช้ เครื่องคอมพิวเตอร์ในการผลิตตำราในการผลิตสื่อการเรียนการสอน แล้วท่านก็ปริ้นออกมาบนกระดาษ เสร็จแล้วท่านก็เอากระดาษไปสแกน ก็คือถ่ายรูปเอกสารกระดาษ แล้วท่านก็คิดว่าอันนั้นแหละเป็นเอกสารดิจิทัลแล้ว มันคือร่างทรงของเอกสารแอนะล็อกนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ากระทรวงศึกษาต้องการให้เกิดการส่งเสริมการเรียนรู้ อย่างเท่าเทียมทั่วถึงและเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ ท่านต้องเข้าใจหลักการพื้นฐาน ของการออกแบบที่เป็นสากล หรือ Universal Design หรือในวงการศึกษาเขาเรียกเฉพาะของเขาว่า Universal Design for Learning หรือ ยู ดี แอล ผมไม่แน่ใจว่ากระทรวงศึกษาที่กำลังผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้เข้าใจหลัก ยู ดี แอล กันมากขนาดไหน ผมรู้ว่าพี่น้องข้าราชการครูหลายคนเข้าใจ แต่ผู้บริหารสนใจเรื่อง ยู ดี แอล ขนาดไหนก็ไม่ทราบ ไม่ว่าเราจะลงทุนไปอีกสักเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าหลักการพื้นฐานก็คือการออกแบบสภาพแวดล้อม หรือระบบนิเวศทางการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามหลักการสากล หรือการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล หรือบางท่าน เรียกแบบเท่ๆว่าอารยสถาปัตย์ แต่มันต้องแปลไทยเป็นไทยนะครับ เพราะถ้าแปลกลับเป็นภาษาฝรั่งแล้วมันไม่รู้เรื่อง ผมก็เลยแปลแบบตรงตัวแหละครับว่า universal design แปลว่าการออกแบบที่เป็นสากล หรือเพื่อคนทั้งมวล จะเรียกยังไงก็ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้เข้าใจว่า คำว่าสากลในที่นี้หมายถึงทุกคนหรือคนทั้งมวล บางที่เขาเรียกว่า design for all เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปสู่ สังคมที่ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน หรือผมชอบเรียกเล่นๆว่าสังคมสพเพสตาเนี่ยนะฮะ หรือ inclusive society ท่านต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับหลักการ การเข้าถึงโดยสะดวกทั่วหน้า นะ การศึกษาการเรียนรู้ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นำเทคโนโลยีมาใช้หรือจะพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาใช้เนี่ยเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ย ผมขอทิ้งไว้ สามสี่ คำครับ หนึ่ง มีจำหน่าย หรือ availability สอง ราคาจ่ายไหว ก็คือ affordability สาม เข้าถึงได้ก็คือ accessibility accessibility เนี่ยเป็นคำที่สังคมไทยปวดเศียรเวียนเกล้าที่สุดไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ไปหาคำตอบมานะครับ อันที่สี่ก็คือ literacy ก็คือใช้เป็นฮะ ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ชอบพูดคำว่าใช้เป็นฮะ แต่ลืมเรื่อง availability อ่า availability ก็เข้าใจง่ายนะครับหามีจำหน่าย อันที่สอง affordability จ่ายไหว อันที่สามเนี่ยที่เป็นเรื่องปวดเศียรเวียนเกล้าที่สุดก็คือ accessibility และอันที่สี่ก็คือ literacy ท่านต้องทำได้ทั้งสี่อย่างครับ ถ้าไม่งั้นอย่าเสียเวลาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลเลยครับ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับ